หันมาพี่ยังวะแล้วอ้ออยู่จะนี่น่ะ มานี่มานี่หันมาเออ
อ้าตู
มาได้ไหมทำเร็วเลย
อ้าตูจักความแท้
มา มา มาเร็ว เด็กน้อยนะมานี่ โอ้ โคตรงูจักความแล้วมาไหม
โอ้ยงงเลยนะผมเนาะ
เด็กน้อยเด็กน้อย มานะแม่ ช่วย เอ้ยมึงน่ะ ขับมา ยังมา
ประมาณนี้ละคนอยู่นำนี่แหละเองเออ
ฮะ
ตีนืน
เชื่อรู้
มานี่เชื่องอยู่แล้ว เล่าก็ได้ อันนี้บ้างโอ้ย มันละเยาะนี่แหละ มามา
ไม่เอาแล้ว
เบิ้งเลยฮะอย่างนั้นก็ได้มาเลยว่ะ
โอ้ยเชื่อเลย
ประมาณละโมงนะ ฮะ
โมกดชอ
แล้วจะจับกระทุกกันแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดู มันเล่าไม่เคยเห่ามันนะ หยุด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 นั่นนั่นโอ้ยอันนี้
เออหน้าพ่อ
มา มันจะลอยเลยไร